อันนี้คือทำข้าวให้หมานะคะ แต่เช้าเลย ก็ ทำข้าวผัดให้หมากิน เดี๋ยวไปแจกมันก่อนนะเสียแคระนี่แคระ แคระนี่ แคระ อ่ะ ตีตี้เหรออ่ะตัวไหนก่อนก็ได้อ่ะ เอาตีตี้กินไป กินไป เขาอิ่มอยู่ กินข้าวผัด ขุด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  โอ้ขุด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  เอาดูไอ้ตัวนี่ ขุดละขุด ดูขุดทั้งวันทั้งคืน เอาเบิ้งตัวนี้ ทะลึ่ง ดูไม่รู้ขุดทำอะไรคะ ขุดอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนหลายหลุมแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วก็นอนบางทีเขาก็มุดเข้าไปนอนอยู่ในหลุมเขา นักขุดนะฮะ ขุดทั้งวันทั้งคืนหลุมแล้วหลุมเล่า